พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดระยองครับ ระยองครับ
ผมพันตำรวจเอกไพฑูรย์ปาประคังผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางครับ
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางนำข้าราชการตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมและส่งมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่ข้าราชการตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางมีจำนวนทั้งสิ้น 45 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ ทั้งหมดเอาตรงหน้าไม่หัก ยกออก ลง
ตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะครับท่านรองผู้การท่านนายอำเภอ ท่านประธานกกตรบ้านฉางพร้อมคณะนะครับท่านนายก เทศบาลเขาฝากให้ผมเนี่ยมาเยี่ยมผู้การอ้วนแล้วก็คณะ นะครับ มาให้กำลังใจ แล้วมาฝากว่าตอนนี้ประเทศก็จะเริ่ม คลี่คลายแล้วนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวถูกระเบียบ นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเชื่อมั่นในตัวผู้การ ตัวท่านผู้บัญชาการนะครับ ก็ขอให้
เอาหน้าเรียง ยกออก ลง
จากพิธีการปลูกต้นรวงผึ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางผมก็จะเรียนเชิญ
แล้วนึกภาพครับ เชิญกล้องต่อไปครับ
ครับหลังจากการลงนามสมุดตรวจเยี่ยมนะครับเชิญนะครับท่านเจรแห่งชาติในการปลูกต้นรวงผึ้งเป็นลำดับถัดไปครับ
เชิญกล้องต่อไปครับ
พี่เบสครับมองกล้องนิดครับ
วิหารท่านเจรตำรวจแห่งชาติเพื่อแสดงความขอบคุณและก็เป็นเครื่องระลึกถึงกันในโอกาสต่อไปครับ มาเจอท่านผู้การวราและท่านผู้กำกับบ้านฉางซึ่ง เป็นโรงพักที่มีความสำคัญอยู่ในจังหวัดระยองซึ่ง ตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยคลี่คลายแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมีประชาชนคนไทยเดินทางเข้ามา ก็มากำชับให้ดูแล ให้พี่น้อง สามารถ มีความมั่นใจในความปลอดภัยและชีวิตและทรัพย์สินนะครับ รวมทั้งนักท่องเที่ยวด้วยให้มีความปลอดภัยสำนักงานชาติก็จะดูแลโดยประสาน งานกับทุกภาคส่วนทั้งราชการและเอกชนนะครับ ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย 100% สามารถมา เที่ยวมาพักผ่อนได้อย่างมีความสุขครับ